สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ Admin Ploy คนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้เราจะมารีวิวหนังสือเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ฮิตมากๆ นั่นก็คือมินนะ โนะ นิฮงโกะ สอง สอง Edition บวกเฉลยค่ะ ใครที่กำลังเรียนญี่ปุ่นอยู่ต้องรู้จักแน่นอน แต่ว่าการรีวิวแบบธรรมดามันน่าเบื่อไป แอดมินเลยเตรียมละครสั้นมาให้ทุกคนดูกันค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ฉากห้องเรียนภาษาญี่ปุ่น Admin Ploy นั่งหน้าเครียด มีเพื่อนร่วมชั้นสองคน ชื่อเอและบี Admin Ploy ถอนหายใจ โอ้ยโยทำไมไวยากรณ์บทนี้มันยากอย่างนี้นะ รูปนี่มันใช้ยังไงให้ถูกสักที อิยิ้ม พลอยเป็นอะไร ทำหน้าเครียดเชียว Admin Ploy เอเราไม่เข้าใจไวยากรณ์บทนี้เลยอะ สับสนไปหมดแล้วเนี่ย บี เปิดหนังสือมินนะ โนะ นิฮงโกะ สอง นี่ไง พลอย ลองดูที่หนังสือมินนะ โนะ นิฮงโกะสิ เขาอธิบายไว้ละเอียดมากๆเลยนะ มีตัวอย่างประโยคเยอะแยะ แถมมีเฉลยให้เราตรวจคำตอบด้วย Admin Ploy หยิบหนังสือมาดู เออจริงด้วย เขาอธิบายละเอียดกว่าที่เราอ่านในชีตเรียนอีกอะ แล้วก็มีแบบฝึกหัดให้ทำเยอะมากกะกก นอกจากนี้ในหนังสือยังมีคำศัพท์ใหม่ๆที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันด้วยนะ เราว่ามันช่วยให้เราเข้าใจภาษาญี่ปุ่นได้ดีขึ้นเยอะเลย Admin Ploy เริ่มเข้าใจ อ๋อออย่างนี้นี่เอง ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ ที่ช่วยชีวิตเราไว้ วันนี้เราจะตั้งใจอ่านหนังสือมินนะ โนะ นิฮงโกะให้จบเลย ทุกคนหัวเราะ เห็นไหมคะทุกคน มินนะ โนะ นิฮงโกะ สอง สอง Edition บวกเฉลย ไม่ได้เป็นแค่หนังสือเรียนธรรมดา แต่มันเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดที่คอยช่วยเหลือเราให้เข้าใจภาษาญี่ปุ่นได้ง่ายขึ้นจริงๆ ค่ะ ละครสั้นเมื่อกี้ก็เป็นสถานการณ์ที่แอดมินเจอมาจริงๆ ตอนเรียนภาษาญี่ปุ่นแรกๆเลยค่ะ คือไวยากรณ์มันเยอะมากกะกก แต่พอได้หนังสือเล่มนี้มาช่วยชีวิต ก็รู้สึกว่าภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย หนังสือเล่มนี้เป็นตำราเรียนภาษาญี่ปุ่นระดับต้นที่ได้รับความนิยมมากๆ ซึ่งมีการปรับปรุงเนื้อหามาจากฉบับอักษรญี่ปุ่นเดิม ทำให้เนื้อหาเข้มข้นและทันสมัยมากขึ้น ในเล่มสองนี้จะครอบคลุมบทเรียนที่ สิบสามถึงยี่สิบห้า ซึ่งจะเน้นให้เราสามารถพูดคุยโต้ตอบในสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการชวนเพื่อน การขอความช่วยเหลือ หรือการแสดงความคิดเห็นต่างๆ สิ่งที่แอดมินชอบมากๆ ในหนังสือเล่มนี้คือการอธิบายไวยากรณ์ที่ละเอียด เข้าใจง่าย มีตัวอย่างประโยคเยอะมากๆ ทำให้เราเห็นภาพการใช้งานจริง แล้วก็มีแบบฝึกหัดให้ทำเยอะมากกะกก ช่วยให้เราทบทวนความรู้ได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญคือมีเฉลยให้ด้วย เราสามารถตรวจคำตอบเองได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะทำผิดแล้วไม่มีใครบอก แต่ถ้าถามว่ามีอะไรที่ไม่ชอบไหม อืมมจริงๆ ก็ไม่มีนะคะ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้ว แต่ถ้าให้ติก็คงจะเป็นเรื่องของราคาที่อาจจะสูงนิดหน่อยสำหรับบางคน แต่แอดมินว่าถ้าเทียบกับความรู้ที่เราได้รับ คุ้มค่าแน่นอนค่ะ สรุปแล้วมินนะ โนะ นิฮงโกะ สอง สอง Edition บวกเฉลย เหมาะกับใคร เหมาะกับทุกคนที่กำลังเริ่มต้นเรียนภาษาญี่ปุ่น หรือคนที่อยากจะทบทวนความรู้พื้นฐานให้แน่นปึก ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือคนทำงาน ก็สามารถใช้หนังสือเล่มนี้เป็นคู่มือในการเรียนภาษาญี่ปุ่นได้ค่ะ ถ้าให้คะแนนหนังสือเล่มนี้แอดมินให้ ห้า เต็ม ห้า ดาวไปเลยค่ะ เพราะว่ามันช่วยให้แอดมินเข้าใจภาษาญี่ปุ่นได้ดีขึ้นมากๆจริงๆ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิวหนังสือมินนะ โนะ นิฮงโกะ สอง สอง N D Edition บวกเฉลยในรูปแบบละครสั้น หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ใครที่สนใจอยากจะซื้อหนังสือเล่มนี้ สามารถกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะคะ และถ้าใครเคยอ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว หรือมีหนังสือเรียนภาษาญี่ปุ่นเล่มอื่นที่อยากแนะนำ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแอดมินด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวหนังสือสนุกๆแบบนี้อีก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ